สวัสดีครับแฟนบอล Suphanburi FC วันนี้SuphanFC TV มีกิจกรรมดีๆมาให้แฟนๆได้อัปเดตกันอีกเช่นเคยครับ เมื่อวันที่ 23 ตุลาคมที่ผ่านมา กัปตันใหม่ภานุพงศ์วงศาพร้อมกับเจ้าบอลจักรพันธ์พรใสได้เป็นตัวแทนนักเตะ Suphanburi FC เดินทางไปร่วมงานเปิดบูธไทยเบฟซึ่งเป็นบริษัทเจ้าของผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตาช้างหนึ่งในผู้สนับสนุนหลักของสโมสรในงานมหกรรม Thailand International Sport Expo 2014 ที่ Challenger 3 Impact เมืองทองธานีที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 23 ถึง 26 ตุลาคมนี้ งานนี้นอกจาก 2 นักแข่งจากทีมเมืองเหนือแล้วยังมีนักเตะอีก 3 สโมสรชั้นนำอย่างชลบุรี FC บุรีรัมย์ยูไนเต็ด อาร์มี่ยูไนเต็ด รวมไปถึงทีมวอลเลย์บอลทีมชาติและนักกีฬาอีกหลายชนิดที่ทางไทยเบฟให้การสนับสนุนอยู่ ซึ่งกิจกรรมครั้งนี้ไทยเบฟได้จัดกิจกรรม Meet and Greet กับนักเตะชื่อดังจากไทยพรีเมียร์ลีกทั้ง 4 สโมสรรวมพูดคุยและเล่นเกมแจกของรางวัลซึ่งเป็นเสื้อแข่งของทั้ง 4 สโมสรพร้อมกับลายเซ็นให้แฟนบอลที่มาร่วมงานอย่างอบอุ่นและเป็นกันเองก่อนที่จะมีการถ่ายรูปร่วมกันเป็นการสิ้นสุดงานในครั้งนี้